สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เจอกับเด่นนะคะวันนี้เด่นพามาดูนะคะเคสเสริมหน้าอกนะคะยี่ห้อซับบิ้นนะคะถ้าใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะคะก็ตามเด่นมาเลยนะคะเคสนี้เนี่ยทำ390 ซีซีนะคะจะออกมาสวยจะออกมาปังยังไงเนี่ยมาดูเลยเดี๋ยวเรามาดูด้วยเนาะว่า ลูกค้าเนี่ยมาถึงคลินิกเป็นยังไงประทับใจยังไงนะคะใครที่อยากจะจองนะคะก็ ID Line denrada นะคะ9663นะคะลายใหม่ลายเก่าเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรหายไปหมดนะคะเหมือนโดนแฮ็กหรือโดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรยังไงก็อย่าลืมแอดมานะคะ denrada 9663นะคะวันนี้เด่นจะพาไปดูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อแนนค่ะ
พี่แนนเนาะวันนี้มาเสริมหน้าอกกับ
ค่ะ
MD Clinic เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้
ดูความรู้สึกตื่นเต้นนะคะเพราะว่าอยากมีหน้าอกนะคะเพราะใฝ่ฝันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทำมั่นใจอะไรทำไมถึงเลือกที่ MD Clinic คะ
อ๋อมั่นใจเพราะว่าเห็นพี่ๆเขาทำที่นี่มาแล้วออกมาสวยทุกคนนะคะ
อ๋อแล้วก็แบบดูได้ยินว่าติดตามรีวิวมานาน
ติดตามมานานนะคะติดตามมานานมากเพราะว่ากว่าจะเก็บตังค์มาทำวันนี้ได้ก็ใช้เวลานานกัน
แล้ว อยากรู้นะคะว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง
คือบรรยากาศที่เนี่ยค่ะบอกเลยบอกตรงจริงๆจากใจจริงแล้วว่าที่นี่ดีแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองแล้วก็สะอาด
อ๋อบริการยังไงเนาะ
ก็โอเค
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูหลังผ่าตัดกันเนาะว่ามันจะเจ็บแบบรถสิบล้อทับหรือเปล่าหรือยังไงนะคะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่แนนนะคะวันนี้ได้ยินว่าผ่าฝนมาเลยถึงแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝนค่ะ
พัทยามาที่นี่เนาะปัวมากแล้ววันนี้ก็มีน้องจ๋านะคะมาให้กำลังใจด้วยนะค
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะมิสทิฟฟานี่ค่ะ
ะ
กินบ้างไม่กินบ้างไม่ได้ฉีดค่ะ
ไม่ได้ฉีดนะโอเค โปรโมชั่นนี้ถึงเดือนมิถุนาใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้ว
ค่ะ
โอเคครับ
ก็ถ้าหมดก่อนก็หมดเลยค่ะ
ดีครับดีครับ
นี่เดือนมิถุนาก็เป็นวันเกิดพี่หมอ วันเกิดน้องเด่นด้วยนะคะพี่หมอ
จ้าโอ้โหจริงเหรอ
จริงค่ะ
งั้นเดี๋ยวเลี้ยงให้ปั๊บ
มีแต่
พี่บิวหนูพี่หมอปู
มีแต่คนปังๆ
โอเค จะได้จัดเลี้ยงที่นี่เลย